สวัสดีครับหมอรุจครับผมวันนี้หมอมีเทคนิคการดูแลคีลอยด์ที่เกิดจากสิวบริเวณกรอบใบหน้านะครับมาฝากกัน คีลอยด์ด้อย acne scar นะครับหรือว่าเป็นคีลอยด์ที่เกิดจากสิวเนี่ย พบได้ในหนุ่มๆนะครับผมที่เป็นบริเวณกรอบหน้าหรือว่าแนวกรามนะครับ จะเป็นพบบริเวณหนุ่มๆที่มีสิวอักเสบเยอะๆนะครับเราจะมีการส่วนมากอักเสบเป็นหนองว่า severe nodulocystic acne พบได้บ่อยระดับหนึ่งเลยนะครับผมจะเป็นลักษณะนูนแดงแข็งนะครับซึ่งเป็นลักษณะของคีลอยด์การรักษานะครับอย่างแรกเลยต้องรักษาสิวตั้งแต่แรกเลยนะครับไม่ให้เป็นอักเสบ มีเป็นติดเชื้ออักเสบเยอะนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยการรักษาสิวที่มีประสิทธิภาพก็จะป้องกันการเกิดคีลอยด์ตามมานะครับ2ถ้าเป็นคีลอยด์ไปแล้วล่ะรักษายังไงอาจจะใช้ตั้งแต่การพ่นเย็นนะครับ การใช้เลเซอร์นะครับการฉีดยานะครับก็ปัจจุบันเนี่ยมีการศึกษาบอกว่าการใช้เลเซอร์ร่วมกันตั้งแต่2ตัวเช่นเป็น พวก fractional laser หรือว่า V ร่วมกับพวกกลุ่มเลเซอร์ที่จับกับพวกเม็ดสีและเส้นเลือดเช่น vascular laser เนี่ยนะครับผม เช่น VB Powder IPL นะครับผมจะร่วมกับการฉีดยาด้วยเนี่ยนะครับจะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพในการ รักษาเนี่ยได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามตัวความคีลอยด์บริเวณจอลายเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการดูแลนะครับโดยส่วนมากเนี่ยต้องดูแลทุก เดือนละ1ครั้งนะครับตั้งแต่ 5 8 จนถึง 10 ครั้งขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยที่สำคัญคือถ้าใครเริ่มเป็นสิวแล้วก็มีประวัติเป็นครอบครัวเป็นคีลอยด์หรือว่าเป็นคีลอยด์บริเวณอื่นเนี่ยต้องระวังและรีบรักษาสิวตั้งแต่ต้นๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นคีลอยด์ ตามมาซึ่งจะรักษายากกว่ากันเยอะเลยหากใครมีข้อสงสัยหรืออยากปรึกษา สามารถคอมเมนต์หรือว่าส่งรูปให้หมอให้คำแนะนำเบื้องต้นได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ